คู่ลบนะฮะคู่ลบ ครูกุ้งนะครูกุ้งนะ ใช้ง่ายนะครับทำทุกอย่างนะช่วยเหลือนะครับ
ดูแล้วต้องล็อกตัวไปกินสักหน่อยไหมวันนี้
นะ
แค่อด
วันนี้นะเออ ครูกุ้งนี่บอกถ่ายเอกสารมือแฉะเลย นะฝ่ายก็ถ่ายแล้วพืชนะ ข้อสอบด้วย ข้อสอบมาตรฐานนะครับเป็นเล่มเลย นะก็ได้ผลนะครับนักเรียนเราสามารถ ผ่านเกณฑ์ระดับประเทศได้ นะครับ ในสาขาวิชาสังคมศึกษาเนี่ยนะ
นี่ตัวสำคัญเลยเนี่ย
นะครับ ในตัว <laughs> ในตัวสำคัญเลยครับ นะ แย่ล้อทุกอย่างนะก็ให้อภัยลุงให้อภัยวันนี้ นะครับ แล้ว เราอย่าลืมมาเบอร์ไว้นะเดี๋ยวลุงจะโทรไปบอกอีก นะครับลุงจะโทรไปแย่อีกนะ นี่ก็อีกหนึ่งน้องสาวนะครับ คุณติ๊กบอกว่าเหงาเลยนะถ้าลุงไปเนี่ยนะ ค่อยๆทยอยมาน้องนะครับ น้องน้ำบอกว่าเดี๋ยว ให้หนูจบหนูจะตามมาอยู่ที่นี่นะจะมาดูลุงเนี่ยนะลุงจะสีซอให้ฟังบ้างไหม นะมาสอนดนตรีให้ด้วย
ใครอีกใครอีกแล้ว
นะครับ น้องกัสนะครับน้องกัส
ก๊าซ
น้องกัสบอกไม่เคยเจอครูที่ไหนเป็นแบบนี้ <laughs> นะครับ น้องเปิ้ลครับน้องเปิ้ลคนสุดท้องนะ น้องสุดท้องน้องสุดท้องเลย นะของพวกเรานะครับ
น้องแดง
น้องแดงครับน้องแดง เออ เออ
พี่เน่พี่เน่
เออผมต้องเออผมต้องเวรล่ำลากันพิเศษ
พี่เน่
ครับลุงสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยนะครับ
นะ ลุงขออาบเลยนะ ไม่ไม่ ไม่ต้องบอก เกรงใจ ทำท่าจะร้องไห้อีกรอบเลย อืม นะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมาช่วยโรงเรียนได้ตลอด เฮงเฮงเฮงด้วยนะ
เน่ชนพี่